สวัสดีครับ ผมโน้ตนะครับ เจ้าของร้าน เจ เอส Racing Wheel นะครับผม วันนี้ก็จะพาไปดูผลิตภัณฑ์ของ Profender นะครับ ที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงเลย กระแส Fortuner นะครับ ตัวใหม่ตัวเก่ากระบะทุกรุ่น Profender มาเป็นอันดับต้นๆนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นใส่ชุดโช้คของ Profender นะครับ ด้านหน้าเป็น Queen Series ปรับ สิบหก ระดับนะครับ ด้านหลังจะเป็น Piggyback Sub Tank นะครับ ปรับ แปด ระดับ จะมีในส่วนของสปริง สปริงสีน้ำเงินข้างใน ก็เป็นสปริงชุดเซ็ตของ Profender นะครับ ตัวนี้ คันนี้จะใส่สปริงพิเศษของเขาคือปกติคันอื่นเขาจะทำเป็นแบบส่วนสูง standard ของเราโหลด สโลแกนโหลดของเราคือต้องนุ่มเนียนขับสบาย แม่ยายไม่บ่นเมียไม่ว่าเนี่ยครับสโลแกนเรานะฮะก็คราวนี้ก็ทำการโหลดแล้วนะครับโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วหน้าหลังนะครับ ตามสัดส่วนของสปริง Profender เลย คันนี้โหลดแล้ว แล้วลอง test นั่ง เก้า คนมาแล้วนะครับ ลองดูระยะครับ กล้องดูใกล้ๆเห็นไหมฮะโหลดแล้วนั่งนั่งเต็มพิกัด เก้า คน ลองดูนะครับ ระยะยุบยังเหลือยังเหลือเป็นนิ้วนะฮะไม่ได้ยันชนกันกระแทกนะฮะ นะฮะบางคนถามว่าโหลดแล้วนั่งเยอะขับได้ไหมยันไหมนี่แหละครับตัวนี้นะฮะ ระยะมันพอดีมันมีการเซตที่พอดีทั้งระยะยุบของสปริงระยะยุบของ stroke ของโช๊คอัพอันนี้มีการคำนวณมาแล้วว่าจบแล้วก็ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันของรถครอบครัวอย่างเงี้ยแต่งมาจะนั่งแค่คนสองคนมันไม่โอเคก็คือต้องแต่งได้โหลดได้แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิมมาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้า เป็นชุด Queen Series นะครับ เป็น New Model ล่าสุดของ Profender เลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นระบบ monotube ไม่มี sub tank นะฮะ แต่ปรับได้ สิบหก ระดับ ข้อดีของมันคือ คุณเห็นไหมดูซูมเข้าไปเนี่ย สไลด์กระบอก นี่นะครับ โหลดแบบสไลด์กระบอกโดยไม่ยุ่งกับค่า K สปริง เวลาเราจะโหลดก็ปรับกระบอกขึ้น ปรับกระบอกลง ตัวนี้ทำส่วนสูงได้เป็น standard แล้วก็โหลดได้มากสุด สอง นิ้ว โดยที่ไม่เกิดผลกระทบใดๆ ต่อช่วงล่างต่อโช๊คอัพเลย แล้วก็ feeling ก็จะเหมือนเดิม ในงบราคา สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่า สเต็ปเนี้ยขับดีแน่นอน เราการันตี เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ Profender ของคนไทยนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยทำการ test รถ ในถนนเมืองไทย ถนนเมืองไทยเนี่ยหลุมเยอะ หลุมบ่อนี่เยอะมากนะครับ อันนี้ชุดวิศวกรเขาคำนวณมาแล้วว่าขับขี่ดีแน่นอน นุ่มแน่นอนนะครับผมทาง เจ เอส Racing Wheel การันตีครับ สเต็ปนี้โหลดนุ่มเนียนจบจริงครับ by Profender